เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ทรงเปิดงานวันสถาปนาครบรอบ สิบหก ปี สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ สทน ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดวันดีๆกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์ One Fine Day with Nuclear Technology Better Solutions for the Bright Future โอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้สนับสนุนการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนิวเคลียร์จำนวน แปด รางวัล ด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้แก่โรงพยาบาลศิริราช ด้านให้การสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่ออนาคตได้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้แก่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ด้านการศึกษาได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการเกษตรได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลตรอกนอง อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ด้านอุตสาหกรรมการผลิตได้แก่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัด ด้านอุตสาหกรรมอาหารได้แก่บริษัทไทยฟู้ดจำกัด และด้านอุตสาหกรรมอัญมณีได้แก่บริษัทสยามบลูโทแพสแอนด์มาสเตอร์พีซเจมจำกัด และได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีคุณูปการต่อการดำเนินกิจกรรมของสถาบัน สาม คน จากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการ สิบหก ปี สทน ประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กับพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อกิจกรรมด้านนิวเคลียร์ในประเทศ นิทรรศการด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในงานโบราณคดี ใช้เทคนิคการถ่ายภาพด้วยรังสี และเทคนิคเชิงนิวเคลียร์ ช่วยวิเคราะห์เชิงโครงสร้างภายใน และองค์ประกอบธาตุโดยไม่ทำลายโบราณวัตถุ นิทรรศการด้านงานวิศวกรรมของสทน เพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุข แสดงอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้วัดปริมาณรังสี เพื่อความปลอดภัยของบุคลากรที่ปฏิบัติงานในพื้นที่รังสีสูง และกิจกรรมที่อาจมีความเสี่ยงของการได้รับรังสีในปริมาณสูง นิทรรศการดวงอาทิตย์ประดิษฐ์หรือโทคาแมกเครื่องแรกของประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานรับเครื่องโทคาแมกจากสถาบันพลาสมาฟิสิกส์ประเทศจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช้สำหรับการศึกษาปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเพื่อใช้เป็นพลังงานสะอาดแห่งอนาคตของไทย และนิทรรศการอาหารพื้นถิ่นไทยพัฒนาได้ด้วยการฉายรังสี เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ใช้ความร้อน ไม่ทำให้ลักษณะทางกายภาพของอาหารเปลี่ยนแปลง ช่วยยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ องค์การอนามัยโลกรับรองแล้วว่าอาหารฉายรังสีปลอดภัย สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สำคัญ สอง โครงการได้แก่ การพัฒนาเครื่องไซโคลตรอนสำหรับผลิตเภสัชภัณฑ์ รังสีทางการแพทย์ และห้องปฏิบัติการโทคาแมกเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีฟิวชั่น ทั้งสองโครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จและเดินเครื่องได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
งานวิจัยด้านโดยร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏในพื้นที่